อะไร คืออะไร
ไม่รู้ให้คุณเปิดเลย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่คอนเทนเดอร์ครับ คอนเทนต์ดีๆ ที่ไม่มีเจ้านายครับ นี่เลียนแบบพลอยชีด้วยต้องทำเพลง
วันนี้เราจะทำอะไรกันพี่มีกล้องมาขนาดนี้เราต้องมี
โอ๊ย ปวดหลัง
อย่าพึ่ง
เอาละ ยังเหรอ
บอกเขาก่อนว่าเราจะทำอะไรคือต้องบอกว่าออฟฟิศเราเนี่ยไม่ค่อยออกกำลังกายกันดูจากตัวก็คือเริ่มหนาขึ้นทุกวันทุกวันนี่กินคีโตมาได้เท่าไหร่นะ
อ๋อ กินคีโตมา5 เดือน
<laughs> พอมาอยู่ที่นี่อยู่ไม่ถึงเดือน
อยู่ออฟฟิศ ได้3 วันคีโตแตกอะ
<laughs> แต่ว่าปัญหาเนี่ย มัน <laughs> จะบอกว่าคอนเทนเนอร์วันนี้เดี๋ยวจะพาไปโดดยางที่พูดกันอยู่เนี่ยจริงๆพี่ชี้ต้องมาอยู่ตรงนี้นะเราก็อยากให้คนดูได้ดูของสวยๆงามๆแต่ว่ามันเลือกไม่ได้ค่ะคุณเพราะฉะนั้นก็ดูพวกเราไปก่อน
ใช่ อ๋อ ทำไมต้องแบบจะคู
กับคุณเลือกไม่ได้ค่ะ
ไปเดี๋ยวบอสต้องไปขายแม็กที่เดอะไนน์อีก
ก็ <laughs> พูดทำไมล่ะ
แชมป์บอกว่า
อ๋อไอ้บอสว่า
เพราะว่าเมื่อกี้เราสวิงกันเรียบร้อยแล้ว
สวอป บอสเหนื่อยหน่อยนะตรงเนี้ยเรารีบเล่นรีบส่งค่อยๆค่อยๆเบนเข้าหากัน
คือผ่า เพิ่งมาใหม่ไง
ค่อยๆแล้วจะ
เดี๋ยวหาว่าชอบออกนอกกล้องอีก
ต้องออกเพราะว่า
อ๋อ
เราเป็นพนักงานเราก็ต้องทำคอนเทนต์ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ คอนเทนต์ใช่คอนเทนต์ดีๆที่ไม่มีเจ้านาย
เหนื่อยเลยนะบอส
ไม่เจอมา3 วันแล้วเจ้านาย
เจ้านายไปไหนอะ วัน <laughs> ระหว่างรอพี่ชีก็แค่จะมาบอกว่าวันนี้เราจะโดดยางกันจะให้ผู้หญิงเขาแบบรันคอนเทนต์ไปเลยเพราะว่าเราไม่อยากเข้ากล้องแล้วเดี๋ยวคนดูเบื่อให้ดูแบบสาวๆสวยๆไปแล้วกันนะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคน5 4 3ตบมือนะตบมือ5
โอ้ยหนักมาก หนักมากหนักมาก
ยินดีต้อนรับสู่รายการคอนเทนต์ ถอดแว่นได้ไหมคะ
ไม่ได้ เอาอะไรมาพร้อมอ่ะ นี่เขาจ้างมาเป็นอะไรเนี่ย ขอแต่งหน้าก่อนนะคะ
และระหว่างที่รอพี่ชี้นะแล้วก็ส่งเข้าไหนดี
ฮะ
ส่งเข้าอะไรดีเพลงกิบแล้วกันเพลงกิบและระหว่างที่เรารอพี่ชี้แต่งหน้านะคะเราไปฟัง MV ดีๆจากโอ๊ตปราโมทย์ค่ะเพลงกิบค่ะ ส่งสิ <laughs> มึงอยู่ออฟฟิศนี้จริงไหมเนี่ย
เพลงใหม่เหรอ จริงปะเนี่ย
จริง
อย่ามาอามเขาเลิกร้องเพลงแล้ว
อ้าวเขาไปไหนอะ เดี๋ยว
ทำหมีไร้ป่าดิ
บ๊ายบายลาดิ
ลง
ขึ้น
ขึ้นไม่ได้น่าจะลงเดียว
เฮ้ยเราคิดถึงเหรอแบบลงไปอย่างเงี้ย
มา ตอนนี้คิดแต่หมีไร้ป่าเดียวเลย
เอ้ย
คิดคอนเทนต์ทุกสัปดาห์ให้หยงมาช่วยว่าทำเกี่ยวกับเพราะวันที่1มันจะเปิดโรงหนังแล้วไง
อืม อืม
มันแบบ topic มันว่าอะไรมั่ง
อืม
ตอนแรกเลยอีมินาสกาล่านะ
ยังไม่ชอบ
ไม่ดีเดี๋ยวพามาดูด้วยไอ้เหี้ย ทำงานจะเดือนหนึ่งแล้วตอนแรกโหมาเต็มไฟแรงแบบซูซ่ามาเลยนี่ผ่านไปครึ่งเดือน20กว่าวันแล้วไปตรวจมาหมอบอกเป็นอะไรอะครับคนไข้สมองหายไป วันนี้เรามาครบแก๊งนะทรายก็มาป้าย
เดี๋ยวทรายมาป้ายมา เดี๋ยวจะให้ดูแววตาครีเอทีฟว่างานที่เนี่ยมันหนักขนาดไหน
ก็ไม่นะ ก็ตาตึง
ขอดูแววตาหน่อย เป็นไงเป็นประกายอยู่ไหม
ว่างเปล่าวะ
อ่ะป้ายทำงานมากี่เดือนละ
3 ครึ่ง
แววตาเรายังเป็นยังไงวันแรกที่มา วันที่สอง อยู่ไปประมาณสักเดือนหนึ่งแววตาเป็นไง หลังตรงนี้หลังตรงเอ้ย เออ พี่โอ๊ตเดินผ่านพี่โอ๊ตเดินผ่านพี่โอ๊ตไปแล้ว
ถูก
อ๋อ
มันดูนอนทรมานจังอะพี่แชมป์ทางภาพพี่แชมป์เอาแขนออกมา
เอามือหงายมือหงายแชมป์มือหงายไว้มือหงายไว้โอเค
รดน้ำ
ลดเลย ลดเลย
พี่แชมป์ไม่น่าจากไปไวเลย พี่แชมป์ลาก่อนนะ
เชี่ยก้อยก้อยก้อยมาขายลูกค้าพี่เราก็
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าพี่แชมป์
อย่าเพิ่งรีบสิ เอาปัญหานี้
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าพี่แชมป์ใช้เพลิลี ช่วยลดอาการปวด ช่วยลดอาการปวดอักเสบของกล้ามเนื้อ แล้วอะไรต่อหนุ่มที่กล้ามแขนกล้ามขาอักเสบจากการออกกำลังกายเป็นประจำมีตัวยาไดโคฟีแนคลดอาการปวดอักเสบแถมให้ความเย็นหาซื้อได้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
โอ้พี่ตายแล้ว
สังเกตได้เลยนะคะว่าโทนสีเสื้อผ้าจะคุ้มมากๆเลยนะคะ
ไม่อีป้ายอ่ะเขาอยากเด่นไง
อ๋อคนเนี้ยนะ คนเนี้ยเหรอ แหมแมสก็มานะสีขาวหมดทุกอย่างไม่แต่ว่าออฟฟิศเราหลักๆอ่ะสีดำทั้งนั้นเลยนะใส่ทุกวัน ไม่ไงก็แบบไม่ได้ว่าอะไรก็หน่อยดูสายตาดิก็ไม่ได้ว่าเลยสักหน่อย
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
เหมือนแก๊งแบบชะนี
ทำไมพี่ชีถึงไม่อยู่ในแก๊งเด็กสาวอ่ะ
เอาก็ตะกี้บอกให้กูอยู่ตรงนี้บอกให้กูพูดเอาไงกันแน่
คุณคิดไงคุณคิดไง
ผมอยากอยู่กับเบิร์ดดูผมชอบ อุปกรณ์เขา
กูปัญญาอ่อนสุดเลยตอนเนี้ยหูฟังก็ใส่ถือที่อะไรเนี่ย
ตอนสมัครมาคิดไหมว่าต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
คิดเลย
และตอนนี้นะคะเรามาพร้อมกันอยู่แล้วนะคะที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ เราจะมาเล่นกิจกรรม outdoor บ้างเพราะว่าเราไม่เคยทำ outdoor เลย
ไม่เคย outdoor เลย ครั้งแรกเนี่ยที่ได้ลอง outdoor
แบ่งทีมกันเลยโดยที่นาดกับอิงจะเป็นคนถือ
ถ้างั้นนาดกับอิงอ่ะเป็นหัวหน้าทีมของแต่ละฝั่งโดยที่ให้เป่ายิงฉุบกันแล้วเรียกเพื่อนเข้าทีม
โอเคมาเป่ายิงฉุบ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 อุ้ยแพ้
นาดคุณจะเลือกใครคะ
พี่ชิ
เพราะอะไรคะ
พี่ชีน่าจะแบบผ่านการโดดยางมาเยอะแล้ว
อุ้ยเหมือนจะชม
ไม่เป็นประสบการณ์แบบข้ามประสบการณ์
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะนาดพี่จะทำให้นาดชนะเอง
หนูเลือกพี่แอม
เพราะอะไร
เมื่อวานดูจากการซ้อมแล้วเขาแบบ เป็นอย่างเงี้ย
คือเกิดมาทุกคนแบบหมอผ่าใช่ป่ะแต่แอมมาจับแบบผนังมดลูกแม่แล้วก็
ตั้งแต่เมื่อไหร่เลย ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่เมื่อกี้เลยแบบอยู่อย่างนี้เลย
โอเค
เป่ายิงชุบอุ้ยแพ้อีกแล้วว่ะ
พี่สายเพราะอะไรคะเพราะอะไร
ดูจากหน่วยก้าน หนูขอเลือกพี่ก้อยค่ะ
เพราะอะไร
เมื่อวานดูแบบเขามีการซ้อมไงแล้วก็แบบเขาน่าจะได้
โอเค
เป่ายิงชุบอุ้ย โอเคขอปรึกษากัน ขอเลือก พี่ปิ๊นค่ะ สาเหตุที่เลือกพี่ปิ๊นเพราะพี่ปิ๊นแบบขายาว
อาจจะอะไรนะ
อาจจะแบบ คุณป้าค่ะ
ป้าเชิญค่ะ
คุณป้ายรู้สึกยังไงคะที่เราอยู่หลังท้ายเลย
อยากกลับบ้าน
ขอคนละประมาณ 30 วิได้ไหมในการไปประชุมแล้วบอกหน่อยว่าชื่อทีมอะไรอยากรู้
A few moments later.
ชื่อทีม 1 2 3อยากย่างหมาล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งขอฟังหน่อยไอ้ที่เอาอะอะไร
1 2 3ย่าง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 
อุ้ยอันนี้ดู create
ไม่ว่าชื่อทีมอะไรอย่างย่างหมาล่าอยู่ที่พัฒนาการขึ้นอุโมงค์มาชิดซ้ายระหว่าง35กับ3กติกานะคะเกมแรกของเราชื่อว่ายางบ้านนะคะยางบ้านเนี่ยเราจะเล่นกันเป็นทีมโดยที่จะมีการวนรอบยางก่อน1รอบกระโดดขาคู่1รอบและจบที่กระต่ายขาเดียว1รอบใครที่เล่นผ่านทั้ง3รอบเนี่ยแสดงว่าจะผ่านแต่ว่าใครที่เล่นไม่ผ่านก็คือตกรอบทันทีอันนี้เป็นตาแรกก็คือตาตาตุ่มนะคะขออนุญาตเริ่มเกมเลยไป1 2 3
ไม่ห้ามโดนนะ
แล้วก็กระต่ายนะ
ไปก่อนนะพี่
ไปเลย
พี่ใจเขาเสียดายสิ
ทีมเราเข้ารอบ2คนค่ะ1 2 3ไปค่ะ
ใช่ห้ามขาล่วงห้ามขาล่วง
เฮ้ยปินไม่ได้โป๊ะ ปินไม่ผ่านมีแอมกับก้อยผ่าน2คนโอเค ต่อไปอีเข่าเล่นเหมือนเดิมเลยแค่เอา
อ๋อแค่เชือกมันจะสูงขึ้น
ใช่ถูกต้อง มีโสด
โอ้โหเกิน โอ้โหเทคนิคเขาเยอะว่ะ โอ้ยากแล้ว โอ้ยกางเกงเลอะกางเกงเลอะ
ได้ ตกรอบหมดเลย
1 2 3
ถัดไปก้อยเอาเท้าอีกเท้าหนึ่งอ่ะ
ไปดิ แกดูเขาได้ปะ
สวัสดีค่ะ คุณมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะเจ็บมากเลยค่ะคุณมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะปวดกล้ามเนื้อค่ะตอนที่คุณปวดแบบนี้นะคะเรามี Pain Relief หลอดสีฟ้านี้นะคะช่วยลดอาการปวดอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะเอาไปนะคะเอาไปนะคะอย่าหยิบนะคะหยิบนะคะเก็บไว้นะคะเก็บไว้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวจะบอกนะคะว่าสาวๆที่กล้ามเนื้อแขนเนี่ยหรือขาเนี่ยอักเสบจากการออกกำลังกายแบบนี้เหมาะมากเลยนะคะเพราะว่าเขามีตัวยาไดโคฟีแนกนะคะลดอาการปวดอักเสบแถมให้ความเย็นด้วยค่ะเดี๋ยวคุณลองใช้นะคะหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปค่ะไปกลับ
โดดได้แอมโดดเลยโดดเลย ได้ผู้ชนะแล้วค่ะผู้ชนะก็คือทีมย่างอย่างย่างย่างอย่างที่นี่
คือ ไปกันต่อไป
ไปเจออีกเกมหน้ารับรองว่าไม่มีแพ้แน่นอน
โอ้ย ล้มข้างนี้นี่หว่า
โอ้ยอุ้ยล้มข้างนี้นี่หว่า
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ใช้เพลิลีไปแล้วค่ะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะมันทาแล้วมันซึมเลยค่ะแล้วมันก็มีกลิ่นของลาเวนเดอร์
ซึมจริงไหมคะซึมเป็นไงคะเอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน เนื้อเจลเป็นยังไงคะ
เนื้อเจลซึมค่ะ
เนื้อเจลสีฟ้าสิคะ เนื้อเจลเป็นยังไงบ้างคะ
เนื้อเจลเป็นสีฟ้าเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ
ผมว่าคนที่เมื่อยตอนนี้ไม่ใช่คุณก้อยแล้วครับ
เป็นใครคะ
ท้าไหมคะท้าไหมคะ
ค่ะจบงานแล้วไป
เล่นเกมต่อเลยค่ะ
ปัดกล้องครับปัดกล้องแบบอยู่
เบิร์ดหมดแล้วเนี่ยซีนมึงโอเคปะ
เกมต่อไปนะคะถือว่าเป็นเกม final เรามีนักกีฬาทั้งหมดนะคะที่จะมาร่วมแข่งขันกันโดยที่เป็นกติกาแบบสากลก็คือเราจะค่อยๆเถิบหนังยางขึ้นมาเรื่อยๆใครที่โดดผ่านเป็นคนสุดท้ายคนนั้นจะเป็นผู้ชนะไปและรางวัลที่จะได้นั่นก็คือ รางวัลที่จะได้ ไม่มี
คำชม
คำชมว่าเก่งมากนะคะเรามาดูว่าใครจะเหลือเป็นคนสุดท้ายโดยที่ตอนนี้แอมมีดีกรีที่ชนะยางกลุ่มมานะคะว่าเขาจะเอาชนะได้หรือเปล่า เฮ้ยแอม
เริ่มสนุกแล้วคุณแล้วแอม
ต้องเลย
เจลเนื้อเจลสีฟ้าทาแล้วไม่เหนียวเนอะหนะ
เจ็บตรงไหน
เป็นยังไงซายเป็นยังไง
ดีขึ้นเลยค่ะแบบ ดีขึ้นแต่น้ำตาไหล และเนื้อเจลก็คือหอมกลิ่นลาเวนเดอร์มากค่ะซูมเข้ามาที่ตานะน้ำตาคลออยู่
20 minutes later.
หมดแล้วตกรอบ
แล้วเมื่อกี้มันติดเดียว
โอ้โห
ไม่เมื่อกี้ยังเหลือนะไม่เมื่อกี้ยังเหลือ
ชูเลยชูชู
ยังเหลืออีกครึ่งนะเมื่อกี้
เป็นไงบ้างความรู้สึก
รู้สึกดี
เนี่ยแหละความรู้สึกนี้แหละเก็บไว้นะเก็บไว้ และนี่คือราชินีแห่งการ โดดยางค่ะปรบมือ
ทำทำไม วันนี้นะคะก็ถือเป็นโอกาสดีๆ ที่เราได้ออกทำการขยับเขยื้อนร่างกายกัน จากคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย ก็ได้มีโอกาสมาออกกำลังกาย ต้องถามแอมว่าในฐานะผู้ชนะไม่ได้โดดยางมากี่ปีละ
คือโดดครั้งล่าสุดน่าจะเป็นป .6
ป.6
แล้วก็ข้ามมาเลย
แต่ว่า skill มันก็คือยังอยู่
จากอะไรรู้ป่ะเมื่อกี้พี่ชีวิเคราะห์พี่
ว่า
การถักเปีย
ใช่
จริงเหรอ
น้อยหน่า
จิตวิญญาณเหรอ
มันเป็นจิตวิญญาณของน้อยหน่า
โอ้ว่าแล้ว
พอถักเปียปุ๊บจิตวิญญาณการโดดยางมันมา ก็ดีนะวันนี้ได้มาออกกำลังกายกัน
ทรายมึงออกกำลังกายนี่มึงไม่ต้องกลัวปวดเลยนะ เพราะอะไร
เพราะว่า pain relief ด้วยหลอดสีฟ้า
เพราะว่ามันจะช่วยลดอาการปวดอักเสบของกล้ามเนื้อหลังจากออกกำลังกายค่ะ
ใช่ เพราะว่ามันมีตัวยาไดโคลฟีแนกนะคะ ช่วยลดอาการปวดอักเสบของกล้ามเนื้อ และที่สำคัญก็คือมันมีความเย็นด้วยแล้วมันก็จะเย็น
หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปค่ะ
กลิ่นเป็นอะไร
กลิ่นลาเวนเดอร์
ทาแล้วเป็นยังไง
ซึมเร็ว
ไหนซึมดิ มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าออกกำลังกายอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายมีอาการปวดนู่นปวดนี่อะไรเงี้ยก็มีติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่ามันจะสามารถบรรเทาให้เราได้มะมงมะมงแล้วมะมง
มะมงไป
นางสาว
3 2 1
ยืนทำอะไรนานแล้วเนี่ยยืนทำอะไร
น้องกูมาทำอะไร
<laughs>